บิ๊กแมตช์พิเจเลียวเกมเวลา ห้าทุ่มตรง ฟุตบอลยูโรนัดที่ สอง ในกลุ่ม A นะครับ เจ้าภาพเยอรมันจะเจอกับฮังการีครับ เยอรมันออกสตาร์ทด้วยการถล่มสกอตแลนด์มา ห้าต่อหนึ่ง นะครับ ยูเลียนนาเกลสมันทำทีมดีมากๆ แล้วดูแล้วก็ไม่น่าจะเปลี่ยนทีมด้วยนะครับ ประตูนอยเออร์เกมรับก็รูดิเกอร์กับทายืนเซนเตอร์นะครับ มีกิมมิชกับมิเทลสตัดเป็นแบ็คขวาซ้ายครับ ตรงกลางโทนี่โครสโรเบิร์ตอันดิชนะครับ แนวรุกอิลคายกุนโดฮันจามามูเซียร่าฟอเรียนเวียตก็ยิงได้นะครับกองหน้าคายฮาวเวิร์ดนัดแรกก็ยิงได้ครับ เจอกับฮังการีออสตาร์ด้วยกันแพ้สวิตมา หนึ่งต่อสาม นะครับ มาโกรอสซี่ก็เตรียมส่งผู้เล่นแกนหลักนะครับ ปีเตอร์กูลาซี่เป็นประตูครับ เกมรับอดัมแลง วิลลี่ออบานนะครับ ตรงกลางอดัมนากี้ แล้วก็อันดาซาเฟครับ แนวรุกแน่นอนโดมินิกโซบอสไลนะครับ โรลันชันไลกองหน้าเป็นบานาบาสวาก้า หัวหอกจากเฟเรนวาลอส นัดแรกก็ยิงประตูใส่สวิตมาแล้วนะครับ ถ้านับในยูโรเนี่ยเจอกันหนล่าสุดก็คือยูโรหนที่แล้วนะครับ รอบแบ่งกลุ่มเสมอกัน สองต่อสอง นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง ก็เจอกันอีกในเนชั่นลีกปรากฏว่าฮังการีไม่แพ้นะครับ เกมในบ้าน หนึ่งหนึ่ง เกมเยือนบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ แน่นอนก่อนเกมเยอรมันเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับ เยอรมันแม่ออกสตาร์ทได้สมราคาทีมเจ้าภาพนะครับ เอาง่ายๆฮังการีไม่มีทางเลือกเกมนี้ถ้าแพ้โอกาสตกรอบสูงส่วนเยอรมันชนะน่าชนะเข้ารอบทันทีนะครับ ดูแล้วฮังการีเนี่ยเห็นได้ชัดวันเจอสวิตเนี่ยเล่นไปเล่นมาแล้วยุบนะครับ โดนบทมากๆ เกมรับมีปัญหาครับ แล้วเยอรมันชุดนี้แข็งแกร่งด้วยครับ วัดใจเยอรมันเลยครับ ประตูแรกมาไวไหลครับ เยอรมันจะชนะขาดถึง สอง ประตูได้ครับ ให้เชียร์อินซีเล็กเยอรมันเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย